โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo นะครับผมมาทำความรู้จักกับน้องเอมิลี่กันก่อนดีกว่าก่อนที่ dungeon ของน้องเขาจะเข้านะผมเป็นตัวธาตุแสงแจกอีกหนึ่งตัวนะผมที่เข้ามาแล้วไม่ซ้ำด้วยนะครับทุกคนใครที่อยากจะจับจองน้องกันด้วยความน่ารักด้วยความสามารถของน้องก็จับจองกันได้ในศุกร์นี้นะครับผมผมบอกเลยว่า แอบจะดีด้วยนะครับสำหรับน้องตัวนี้เนาะใครมีไว้ก็โอเคนะครับผมมาก่อนที่จะเข้าไปรู้จักกับน้องเอมิลี่นะผมรู้จักกับช่องผมก่อนละกันใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแม้จะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับคลิปนี้จะได้ขึ้น feed YouTube กันนะครับผมโอเคมา มาดูข้อมูล monster ของน้องเอมิลี่กันบ้างนะครับผมหรือปืนกลธาตุแสงนะครับผมน้องเป็นสาย damage นะทุกคน เอช พี จะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ค่อนข้างจะต่ำนะครับผมส่วน Attack อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ก็ต่ำอยู่นะทุกคนส่วน Defense อยู่ที่ หกร้อยสี่ ค่อนข้างจะอยู่กลางๆส่วน Speed อยู่ หนึ่งร้อยสาม ค่อนข้างจะสูงนะผมตัวเอมิลี่ดู stat โดยรวมแล้ว damage ของเขาไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะทุกคนอืมส่วนมากก็น่าจะต้องดัน damage สูงขึ้นมาหน่อยถ้าจะทำเป็นสายโจมตีแบบแรงๆจริงๆนะครับผมก็ ผมมองว่าน่าจะเน้นไว้ป่วนซะมากกว่านะทุกคนสำหรับเซต rune ที่ผมแนะนำเลยจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ stun will หรือ อี เอ็กซ์ Will นะครับผมแต่ในใจของผมก็คือให้กับ อี เอ็กซ์ Will ซะมากกว่า stun will นะครับผมอยากจะให้ turn มันออกเยอะๆหน่อยเพราะตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ skill ค่อนข้างจะบ่อยอยู่เหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้น ใช้ อี เอ็กซ์ ในการรี cooldown ของ skill จะโอเคกว่านะครับผมแล้วก็ skill ของเขาดูป่วนมากๆนะเดี๋ยวพาไปดูใน skill ดีกว่าว่า skill ของน้องเขาเป็นยังไงนะครับรอบนี้ผมจะไม่อธิบายเรื่องของ op rune หรือช่องของ rune แล้วก็ op ของ artifact นะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ตัวน้องมาถ้าได้ตัวน้องมาเมื่อไหร่เดี๋ยวถ้าคนกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลองใส่ rune สุดดูว่าน้องจะโอเคในการเล่นหรือเปล่าหรือว่าจะต้องนอนคลังหรือว่าจะต้องกินหรืออะไรยังไงแต่วันนี้มารู้จักกับน้องก่อนละกันนะครับผมอืมมาดู skill แรกกันนะผม skill แรกทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะผมโจมตีศัตรูทั้งหมดสามครั้งแต่ละครั้งจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดเกรดศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอืมก็สามครั้งถ้าติด สามครั้งเลยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้น่าจะติดสักประมาณครั้งถึงสองครั้งประมาณนั่นแหละอืมถ้าโชคดีสุดๆก็สองครั้งถ้าโชคดีดีก็สามครั้งรวดเลยนะผมอืมแต่ว่าถ้าโชคร้ายก็คือไม่ติดอะไรเลยนะอืมปกติก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนี่แหละ ประมาณนั้นเห็นไหมเมื่อกี้โชคดีนะผมโคตรโชคดีสามครั้งติดนะครับทุกคน ส่วนต่อมา skill สองทำการโจมตีหมู่นะผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะหักเกราะศัตรู ออกได้เป็นเวลาสอง turn นะครับผม แล้วก็การโจมตีนี้จะโจมตีได้มากสุดถึงแปดครั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนของศัตรูด้วยนะครับผม อืม ยิ่งศัตรูน้อยก็จะทำการโจมตีแบบแปดนัดเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่มันสาดๆไปเนี่ย ถ้ารวมๆกันแล้วอ่ะ มันจะครบแปดนัดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าดูไม่ทันจริงๆนะครับผม อืม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วน skill สามนะผม skill สามก็ป่วนอยู่เหมือนกันนะ ตามที่ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันไม่ได้ทำ damage ที่แบบรุนแรงจ๋าๆ แต่เป็นตัวที่แบบว่าสามารถป่วนศัตรูได้นะครับผม อืม skill สามทำการโจมตีศัตรูทุกตัวเหมือนกันนะ ปกตินัดแรกของเขาอ่ะจะทำการโจมตีศัตรูเดี่ยวนะผมดูดซับเกจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูรอบข้างนะครับผมมีโอกาสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติด stun ด้วยนะครับ อันนี้คือดี อันนี้คือป่วนได้นะครับผม แต่ว่าเรื่องของตัวนี้มันต้องไปกับตัวลบ buff ก่อนนะครับผม อืม ตัวลบ buff เปิดก่อนแล้วตัวนี้ตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำ ซี ซี แล้วค่อยๆทำ damage อะไรประมาณนี้ซะมากกว่า เป็นคล้ายๆกับ อ่า damage ซี ซี อ่ะ อืม เป็นตัว damage ที่ทำ ซี ซี ได้เก่งพอสมควรนะผม อืม ก็เปิดเกาะได้ ลดเกรดศัตรูได้ ติด stun ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้โคตรดีนะครับผม สำหรับตัวนี้ถ้าผมคิดว่าถ้าเพื่อนไม่มีตัว damage ซี ซี ที่มันดูโอเค ก็เอาตัวนี้ไปเล่นได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าต้องไปกับตัวลบ buff ซะมากกว่านะทุกคน ตัวลบ buff หนึ่งตัวแล้วก็เอาตัวน้องไปเล่นนะครับผม อันนี้ผมเชียร์นะ เชียร์ให้ปั้นมาสักตัวหนึ่ง แล้วก็ถ้ายังไม่รีบเอาไปใช้อะไรก็เก็บไว้สักตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวอื่นไป up skill ก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆเก็บตัวอื่นมาให้น้อง up skill ตัวนี้แทนนะ แต่ว่าถ้าไม่มีเรื่องของ up skill แล้ว ตัวนี้ไม่มีตัวไหนที่จะ up skill ก็จัดเลยครับผม เอาแบบเต็ม max เต็มเหนียว เดี๋ยวถ้าผมได้ตัวน้องมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับเรื่องของ rune เรื่องของเซต rune นะทุกคน อืม วันนี้ก็ทำความรู้จักของน้องนี่ไปก่อนที่โถงฮีโร่จะเข้า แล้วก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาว่าจะเก็บน้องไว้ดีหรือจะให้น้องโดน เด็กซ์ ดีนะครับผม ใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยละกัน ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์นะ แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด sub นะ จะได้รู้ว่าผมลงคลิปตอนไหนแล้วก็ไลฟ์ตอนไหนนะครับผม อืม ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในไลฟ์วิดีโอนะครับผม อืม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ขี่รอบเตียงแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายครับ